สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ คัดเอาปลาสีเดียวสายเงานะครับ ขึ้นมาแบ่งเพื่อนๆไปเลี้ยงกันนะครับ ออเรนจิโอก้อนครับ ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรพอดีพอดีเลยนะครับ หรือท่านใดอยากจะส่งลงงานร่วมงานประกวดนะครับ สิบสอง ธันวาคม หกสาม หลังไมค์มาได้เลยนะครับ เนียนมากครับ หัวเคลียร์มากแล้วผิวในเงา สมบูรณ์ตลอดทั้งลำตัวนะครับ โอโควะครับ ยี่สิบ เซนติเมตร ออเรนจิโอก้อน ผิวสวยมากครับ หัวเคลียร์มาก RAYONG KOI ครับ ขอบพระคุณครับ